สวัสดีครับพบกับอาจารย์ภัทรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ สัปดาห์นี้เนาะนะครับ ตัวเซตเนี่ยก็ยัง สามารถ ทำตัวเป็นขาขึ้นได้อยู่นะฮะแต่ว่าถ้าเกิด เราเราวัดเรื่องของความแข็งแกร่งของเทรนด์เนาะด้วย เอ ดี เอ็กซ์ นะครับจะเห็นว่า มันก็ยัง เดี๋ยวบวกบ้างเดี๋ยวลบบ้างนะครับ ก็คือมันเทรนด์เนี่ยยังไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ติดต้านอยู่แถวๆสัก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ หนึ่งพันห้าร้อย แถวๆนี้นะครับ ก็คือ อันนี้มองในกราฟ week นะครับ ก็คือเส้น สองร้อย สัปดาห์เนี่ยก็คือค่อนข้างแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะครับ โอเคก็ ไม่ผ่านนะพอมันไม่ผ่านก็ ไอ้พอมัน ใกล้ๆนะครับ มันก็เลยเกิดแรงขายเข้ามานะครับ สำหรับวันนี้เนาะนะครับ ก็คือจะมีตัว ประเด็น ก็คือหุ้น OR เนี่ยนะครับ หุ้น OR ก็คือวิ่ง วิ่งมาแบบแรงมากนะครับ วิ่งมาได้สามวันนะครับ แล้วก็ เอ่อต้องเรียกว่า มันจะไปต่อไหมนะครับอ่าลองดู พี อี มันเนาะนะครับ P วันนี้นะครับก็คือ สี่สิบเจ็ด กันเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่า สูงนะครับ สูงก็คือพอๆกับกลุ่มค้าปลีกยุคเก่าๆกันเลยทีเดียวนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะเอามาเปรียบเทียบกันดูว่า ราคาเนี้ยนะครับ คุณยอมซื้อ พี อี แพงๆเนี่ยคุ้มค่ากับเงินที่ท่านจ่ายไปหรือไม่นะครับ โอเค ตัวปตท โอ อาร์ นะครับ พี ที โอ อาร์ เนี่ย จะประกอบไปด้วยสองส่วนนะนะครับ ก็คือ ตัวขายปลีกน้ำมันนะครับ ขายปลีกขายส่งน้ำมันนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็น retail นะครับ ที่ฮิตๆนะครับ ควรจะมอง retail มากกว่า แต่ว่าเอาจริงๆเนาะ สัดส่วนรายได้ของ ของเนี่ยเขาก็ยังยังมาจากตัวน้ำมันมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด เอาไปเปรียบเทียบจริงๆ ถ้าเทียบสัดส่วนรายได้เนี่ยครับ รายได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือจะมาจากขายน้ำมัน อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะมาจากการค้าปลีกนะครับ แต่ว่ากำไรนะครับ กำไร ตีไปคร่าวๆก็คือ ยี่สิบ เอ่อกำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ก็คือมาจากค้าปลีกนะครับ แล้วก็ ตัวน้ำมันนะครับ กำไรนิดเดียวเองนะฮะ โอเค เพราะนั้น เราควรไปเปรียบเทียบกับตัว พี ที จี มากกว่านะครับ เพราะว่า ยังไงตัวปั๊มเนี่ยนะครับค้าปลีกน้ำมันก็ยังเป็นฐานเนาะนะครับ ฐานของกำไรเขานะครับ โอเค มาดู ข้อมูลกันดีกว่านะครับว่า แต่ละเจ้าเนี่ยนะครับเขาเป็น อะไรยังไงกันบ้างนะครับ โอเคก็ปตท โอ อาร์ เนาะก็มีสัดส่วนก็คือ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับของ ยอดยอดค้าปลีกทั้งหมดนะครับในในในประเทศไทยนะครับ ถือว่า ค่อนข้าง ค่อนข้างยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ ที่สองก็เป็นใครไม่พ้นเนาะก็คือ พี ที จี นะครับ ก็คือตีคู่กันมานะครับ ด้วยของจำนวนนะครับ สังเกตนะนะครับว่า ตัว ปั๊มน้ำมันเนี่ยนะครับมันเป็นธุรกิจที่ margin บางมากนะครับ ก็คือเน้นขายเยอะแต่ว่ากำไรน้อยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นธรรมชาติของเขาอย่า คือเขาเรียก อย่าหมิ่นเงินน้อยนะครับ ถึงแม้เน็ตจะได้สองเน็ตจะได้ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ตามนะครับ แต่อันนี้ก็ถือว่าเป็น เรื่องปกติของเขานะครับ อย่าเพิ่งไปตกใจนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือเป็นพวกสินทรัพย์หนี้สินส่วนของของผู้ถือหุ้นเนาะนะครับ ก็ อ่า โอ อาร์ นะครับ ก็มีการขยายการลงทุนเข้ามาเรื่อยๆนะครับ โอเค แล้วก็หนี้นะครับ ก็คือมาพร้อมกันแหละนะครับ แล้วก็ค่อยๆ เอ่อ ค่อยๆ ค่อยๆทยอยจ่ายหนี้ไปนะครับ โอเค แต่สิ่งที่ คนสนใจเนาะนะครับ ก็คือเรื่องของการขยาย กิจการทางด้าน retail เนี่ยนะครับ ไปที่ต่างประเทศนะครับ ต่อไปนะครับ Amazon อาจจะไปคล้ายๆนะครับ ไปคล้ายๆกับ ตัวเอ่อ ร้านกาแฟนะฮะ ร้านกาแฟ Starbucks นะ นะครับ เป็นแบรนด์ อาจจะเป็นแบรนด์หรูก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้นะครับ ก็คือ ไปแถวบ้านเรานี่แหละนะครับ กัมพูชา พม่า เวียดนามนะครับ มันก็จะมี เขาเรียกว่าส่วนใหญ่ก็คือเป็นโตจากทางด้านแฟรนไชส์เนาะนะครับ ก็คือถ้าเกิดในปั๊มก็คือโตตามปั๊มแหละนะครับ ปั๊ม ปั๊มไหนไปมันก็โตขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือการเติบโตของยอดขาย ภายนอกปั๊มนั่นเองนะครับ ก็คือโตเฉลี่ยตั้งแต่ปี หกสิบ ถึง หกสิบสาม นะนะครับ อยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเกิดอันนี้คือมันโตเฉลี่ยไง มันเริ่มจากฐานต่ำนะครับ แต่ว่าถ้าดู หกสิบสอง ไป หกสิบสาม เนี่ยนะครับ มันก็จะมีเอ่ออยู่ที่โตมาสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็นจำนวนร้านค้าเนาะ ก็คือโตแหละนะครับ แต่ว่าโตในอัตราที่ค่อยๆน้อยลงก็ระวังตัวเลขตรงนี้นิดนึงนะครับ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งถูกหลอกนะนะครับ มันจะมีคำศัพท์นะครับ คือคำว่าโคโค่แล้วก็โดโด้นะฮะ เรื่องของปั๊มน้ำมัน คือโคโค่เนี่ยนะครับ ก็คือทำเองเนาะนะครับ แล้วก็ไอ้โดโด้ก็คือรู้สึกเหมือนจะ เป็นแฟรนไชส์นั่นแหละนะครับ โอเค ก็เจอคำศัพท์อย่างนี้นะครับ เวลาวิเคราะห์ในหุ้น เรื่องของ อ่า ปั๊มเปิ๊มเลยเนี่ย ก็ ก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับ โอเค อันนี้ก็จะมีเรื่องของไลฟ์สไตล์นะครับ มีโทรสั่งได้ด้วยนะฮะ อีคอมเมิร์ซก็ทำนะครับ โอเค ก็ ประชาชนทั่วไปนะครับ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับ ก็ถือว่าเป็นการแจกอั่งเปาเนาะนะครับ แต่สิ่งที่อยากให้ดูจริงๆนะนะครับ อันนี้เป็นบทวิเคราะห์ของตัว Land and House เนาะนะครับ Land and House ก็ เอ่อ ตัวอื่นนะครับก็จะคล้ายๆกันนะครับ ตัวอื่นก็จะคล้ายๆกัน โอเค แล้วก็ เอ่อ โคโค่นี่เป็นปั๊มตัวเองนะครับ แล้วก็เรื่องของโดโด้เนี่ยก็คือเป็นปั๊มชาวบ้านเขานะครับ เป็นชายนั่นแหละนะฮะ ก็คือ โอ อาร์ เน้นเป็นค้าส่งเป็นหลักนั่นเองนะครับ ก็ เอ่อจำนวนสถานีนะครับ ตอนนี้มีอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ เป้าก็คือ สองพันห้าร้อย อัพ เพราะฉะนั้นใน หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ใน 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 สามสี่ ปี เพราะฉะนั้น จำนวนสถานีที่มันจะขยายเนี่ยนะครับ ก็ อาจจะดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะ โอเค แล้วก็ เดี๋ยวอาจจะไปแนวอื่นแทนนะครับ ก็คือ อี วี Charger นะฮะ เอ่อ ต่อไปนะฮะ ตัวปั๊มเนี่ยอาจจะเป็น ที่ชาร์จ อ่า ก็คือฝากชาร์จ แล้วก็จอดอยู่ในปั๊มนั่นแหละ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ ระหว่างนั้นก็ มาช้อปปิ้ง มาทำอะไรกันก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้เป็นค้าปลีกเนาะ ก็อยู่ในปั๊ม แล้วก็จะมีพวก เอ่อ พวกตลาดพาณิชย์นะครับ ตั้งแต่เดินเรือขนส่งนะครับ ส่งเข้าอุตสาหกรรมก็มีนะครับ โอเค แต่สิ่งที่อยากให้ดูนะฮะ อันนี้จะเป็นเรื่องของ อ่า ยอดขายนะครับ แล้วก็ตัว Market Share นะฮะ เห็นว่าปริมาณขายเนี่ย มัน มัน มันไม่ค่อยโตมาตั้งแต่ สองพันสิบหก แล้วนะฮะ ขนาดขยายปั๊มเพิ่มขนาดนี้นะฮะ Market Share ก็ลดลง แปลว่าอะไร แปลว่าเหมือนปตท.เนี่ยนะครับ ถูก ถูกแย่ง แย่ง แย่งแชร์ลงไปนะ แต่ว่า ความแปลกนะครับ ก็คือ พอมา เอ่อ ตัว สองพันยี่สิบ ปุ๊บนะครับ จะ ไอ พี โอ ปุ๊บ Market Share เพิ่มมาเลยฮะ แสดงว่าสงสัยมีปั๊มนะครับ เลิกบริการไปเยอะนะฮะ คือยอดขายลดลงนะครับ โอเค ตัว Gross Margin นะฮะ Gross Margin ก็คือค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือมาจากการที่เขาขยาย ตัว ปั๊ม เอ้ย ขยายพวก Amazon เข้ามาเยอะนั่นเองนะฮะ แต่ก่อนเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ก็คือจะเป็นขายพวกน้ำมันอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ เอ่อ อยากให้ดูนะนะครับ อยากให้ดูเลยก็คือ จะเป็นเรื่องของผลกำไรนะครับ จะเป็นเรื่องของผลกำไร เอ่อ ราคาน้ำมันนะครับ ตัว ส่วน ไอ้ส่วนที่เป็นค้าปลีก อันนี้มันจะมาจิ้นนิ่งๆอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าส่วนที่เป็นขายน้ำมันเนี่ยนะ นะครับ เทรนด์ของมันเนี่ย ทิศทางของกำไรนะนะครับ ขอบอกเลยว่ามันจะสวนทางกับราคาน้ำมันนะครับ สวนทางกับราคาน้ำมัน เห็นว่าตอนปี สองพันสิบหก นะครับ ที่ ราคาน้ำมันเนี่ยตกลงมาจากตัวร้อยเหรียญนะครับ ลงมาที่ สี่สิบ เหรียญเนี่ย เราเห็นภาพเลยนะครับว่ากำไรของปั๊มมันกระโดดขึ้นมาเยอะนะครับ กระโดดเยอะ เยอะจากอะไรนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือมาจากการที่ ตัว ลักษณะของการค้าปลีกน้ำมันนะนะครับ ราคาขายจะค่อนข้างฟิกจากจากส่วนกลาง แต่ว่าตัวเนื้อน้ำมันที่เป็นราคาน้ำมันนะครับ มันลง ลงเร็วกว่านะครับ ลงเร็วกว่าราคาค้าปลีกนะครับ มันก็เลยทำให้ ช่วงน้ำมันลงนะครับ กำไรมันมักจะเพิ่มขึ้นนะครับ แล้ว โอ อาร์ นะครับ ความเฉียบของ โอ อาร์ ก็คือในจังหวะที่ ไอ พี โอ เข้ามาเนี่ย เข้ามาตอนช่วงน้ำมันตก ตก ตกพอดีฮะ แปลว่าอะไรครับ แปลว่า เขารู้ว่าช่วงนี้แหละนะครับ จะเป็นช่วงที่กำไรดีที่สุดของ โอ อาร์ นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ ทำ ไอ พี โอ ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ โอเค ทีนี้ถามว่าแพงไปหรือยังนะครับ แพงไปหรือยัง เอ่อ เราลองมาดูสรุปเนาะนะครับ โอเค สรุปก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปดูก็คือตอนนี้ ตัวปั๊มนะครับ หนึ่ง กำไรกระโดดจากการที่ ราคาเนื้อน้ำมันลดลงนะครับ กำไรของปั๊มก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่งนะครับ ประเด็นที่สอง การเติบโตของไอ้พวก ร้านกาแฟอะไรที่เป็น non oil นะครับ มันจะเติบโตไปได้แค่ไหนนะครับ ซึ่งถ้าไปดูจริงๆในเชิงเชิงเชิงทฤษฎีเนี่ย เราจะเห็นว่าแต่ละโบรกเนี่ยนะครับ เขาจะให้ พี อี ที่ ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ อ่า ก็คือ ก็เลยเป้าเนี่ยจะได้ค่อนข้างต่ำนะ เหตุผลก็เพราะว่าเขา conservative นะครับ แล้วก็ ไปดูว่าระยะยาว นะครับ พี อี มันก็ไม่เกินนี้หรอกนะฮะ แต่ว่าในในในแง่ของตลาดนะครับ ในแง่ของตลาดเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นช่วงแรกๆนะครับ ช่วงแรกๆคนก็ยัง ยังคิดอยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นปกตินะ อย่าเพิ่งไปตกใจอะไรมันนะครับ เดี๋ยวมันก็ กลับมานะครับ กลับมาที่ พี อี เหมาะสม <laughs> ปัญหาคือ พี อี เหมาะสมเนี่ยนะครับ มันควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ดีนะครับ ถ้าเกิด อยู่ที่ ยี่สิบ กว่าอย่างที่เขาว่ากันก็คือ ก็ต้องลงจากราคาเนี้ยนะครับ ลงมาอีกสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับ โอเค แต่ว่าถ้าเกิดเรายอมซื้อแพงนะครับ เราต้อง จริงๆผมว่า growth มันควรจะมากกว่านี้นะนะครับ ถ้าเกิดคุณยอมซื้อใน พี อี ที่ระดับ สี่สิบ กว่าเท่าได้นะครับ ก็โดยส่วนตัวก็ยังมองว่าแพงนะนะครับ โดยส่วนตัวก็ยังมองว่าแพง แล้วก็ถ้าพูดถึงการเติบโตของกำไร ก็มาดูที่แต่ละโบรกเนี่ยเขาเขามองกันนะครับ เอาจริงนะครับ แต่ละปีเนี่ยมันก็น่าจะโตสัก สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้นะครับ ถามว่ามันจะเอ่อ growth ไม่ growth ยังไงนะครับ ก็ต้อง คือถ้า พี อี สี่สิบ มันน่ามันน่าจะได้ growth มากกว่านี้นะครับ ก็อ่ะเพราะนั้นโดยส่วนตัวก็คือมองว่าเสียวหน่อยละกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันยืนแถวๆนี้ได้เนี่ยก็คือแปลว่าตลาดเนี่ยเขาเขามองอะไรบางอย่างอยู่หรือ หรือว่ามันจะมี hidden growth ที่เรายังไม่รู้ประมาณนี้นะครับ แต่สิ่งที่ต้องระวังอีกตัวหนึ่งนะครับอ่าสรุปเลยนะครับ ถ้าซื้อวันนี้เลย หนึ่ง พี อี แพง สอง การ growth เนี่ยมัน growth ปีละเพราะว่าเขามีน้ำมันด้วยไงนะครับ มันมัน growth รวมเนี่ยไม่เยอะนะครับ อันที่สามให้ระวังถ้าราคาน้ำมันเป็นขาขึ้นนะครับ พี ที ที โอ อาร์ จะกำไร drop ลงนะครับ แล้ว พี อี ที่เราซื้อหวังว่ามันจะ growth นะครับ เราก็จะซื้อได้ค่อนข้างแพงทีเดียวนะครับ โอเค ก็ระมัดระวังตามนี้นะครับ คือเราซื้อแพงแต้มต่อก็จะน้อยหน่อยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับ สวัสดีครับ